สบายดีพี่น้องที่คลบุบวันนี้ไลสไตล์เจนเนลจะพาพี่น้องไปเบึง1 5บหาเครื่องไฟฟ้าพลังงานานา้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพี่น้องเราหลายๆคนอาจจะคิดว่าการใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ในประเทศไทยแม่นนำเขาไปจากประเทศลาาแต่ความจริงแล้วดินแดนของประเทศไทย ก็มีหงผลิตกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่อยู่หลายแห่งบพว่าจะเป็นหงไฟฟ้าท่านหินหงผลิตกระแสไฟฟ้าจากกาดธรรมศาสตร์หงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์หงไฟฟ้าพลังงานลมและหงไฟฟ้าพลังงานน้ำซึ่งรวมมีหลายหมื่นมกะวัตรกระจัดกระจายมีอยู่ในขอบเขตทั่วรัฐสาณาจักรไทยแต่ยังใดก็ตามอิงไส้ความหนาแน,น่นของปัะกากรไทย ที่มีความต้องการใส้ไฟฟ้าในปริมาณที่สูงในแต่ละปีดังนั้นจึงจำเป็นต้องซื้อกระแสไฟฟ้าจากประเทศเลาวเพิ่มเติมเพราะเห็นว่าดินแดนของลาวมีพื้นที่หลายแหง่งที่สามารถสร้างเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าได้15เครื่อนไฟฟ้าพลังงานาน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ไลสไตล์ชแนลได้นำมาให้พีนพ่น้องไดหับภูนี เป็นข้อมูลอ้างอิงจากการไฟฟ้าไฟผลิตแห่งประเทศไทยหรือโกโฟผดังนั้นว่าจะมีเคลื่อนใดๆเข้าไปเบิ่งไปส่มน้ำกันเลยลำดับที่15เคลื่อนแม่ก่องมีสถานที่ตั้งยุดสายเม่น้ำก่องเลขที่96หมู่ที่1 ตำบลม่วงสุม่มอําเภอทาม่วงจังหวัดกาญจนบ,บุรีสร้างสำเร็จและเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันทีหนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช2513ร่รวมมีกำลังการผลิตแมนึงเมกะวัตต์ลำดับ14เคลื่อนเจ้าพญามีสถานที่ตั้งอยู่สายแม่น้ำเจ้าพญาตำบลบางหลวงอําเภอสันพญาจังหวัดไทรนาดสร้างสำเร็จและเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่7กุมภาพันธ์พุทธศักราช2 5 0 0 รวมมีกำลังการผลิตแมน12เมกะวัตต์ลำดับ1 3เครื่อนแกงกระจานมีสถานที่ตั้งอยู่ีนืองเพชรบูร์ตำบลแกงกระจานอำเภอแกงกระจานจังหวัดเพชรบูร์สร้างสำเร็จและเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่22พฤษภาคมพุทธศักราช2 5 6 9รวมมีกำลังการผลิตแมน1 9เมกะวัตต์ลำดับที่2เครื่อนอุบลรัตน มีสถานที่ตั้งยูสายเม่น้ำพองบริเวณหนองหนีบตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแกน่นสร้างสำเร็จและเปิดใช้งานยั่งเป็นทางการเมื่อวันที่14มีนาคมพุทธศักราช2 5 0 0รวมมีกำลังการผลิตแมนป5 2เมกะวัตต์ลำดับ11เคื่อนแควน้อยบำรุงแดนมีสถานที่ตั้งอยู่เม่น้ำแควน้อยอำเภอวัดโบดจังหวัดพิษณุโลก ปัจจนำไซยังเป็นทางการเมื่อวันที่7กรอกฏพุทธศักราช2 5 5 5รวมมีกำลังการผลิตแมน30เมกะวัตต์ลำดับที่10เครื่องซิลิมทรนมีสถานที่ตั้งอยู่แม,นม่น้ำดมน้อยสาขาแม่น้ำมูลตำบลนิคมอำเภอสิลินทรจังหวัดอุบ,บลราชธานีสร้างสำเร็จเมื่อวันที่7พฤจิกปีพุทธศักราช2 5 1 5รวมกำลังการผลิตแมน36เมกะวัตต์ ลำดับที่ 9, เก้าเครื่อนท่าทงนามีสถานที่ตั้งอยู่ม่น้ำแขียวใ่บริเวณบ้านท่าทงนาตำบลส่องเดาอําเภอเมืองจังหวัดกาญจนบ,บรุรีสร้างสำเร็จสมบูรณ์ในเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2564ร่วมกำลังการผลิตแมน38เมกะวัตต์ลำดับที่แเครื่อนจุฬาอรมีสถานที่ตั้งอยู่สายแม่น้ำผมตำบลทงผาอําเภอคอนสารจังหวัดสยภผุม สร้างสำเร็จในเดือนตุลาพุทธศักราช2515ร่วมกำลังการผลิตแมน40เมกะวัตต์ลำดับที่7เครื่อนบางลลางมีสถานที่ตั้งอยู่สายแม่น้ำปัตตานีบริเวณบ้านบางลลางอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาทางภาคใต้ของประเทศไทยสร้างสำเร็จสมบูรณ์ในเดือนมีถุนาปีพุทธศักราช2514ร่วมกำลังการผลิตแมน84เมกะวัตต์ ลำดับที่6เคื่อนปักมูลมีสถานที่ตั้งอยู่สายเมนามูลบ้านหัวเวอำเภอของเจียมจังหวัดอุบลรัชธานีสร้างสำเร็จสมบูรณ์ในเดือนพจิกปีพุทธศักราช2 5 3 7ร่วมกำลังการผลิตแมน1,36มเมกะวัตต์ลำดับที่5เคื่อนรัดสปปาหรือเคื่อนเซี่ยวหลานมีสถานที่ตั้งอยู่สายแมน้ามของแสง ที่บางเสียวหลานตำบลเขาพังอําเภอตาขุนจังหวัดสุรัฐธานีทางภาคใต้ของประเทศไทยสร้างสำเร็จเมื่อวันพุทธที่30กันยายนปีพุทธศักราช2530ร่วมกำลังการผลิตแมน240เมกะวัตต์ลำดับที่4เคื่อนวัิลาลงกรมีสถานที่ตั้งอยู่แม่น้ำแควนอยตำบลท่าขนุนอําเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบ,บุรีสร้างสำเร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช2 5 2 7 และเปิดน้ำไซยังเป็นทางการในปีพุทธศักราช2 5 2 9รวมกำลังการผลิตแมน3 0 0เมกะวัตต์ลำดับที่3เครื่อนสิลิกิตมีสถานที่ตั้งยุสสายมีน้ำนานตำบลผาเลือดอำเภอท่าป,ป่าจังหวัดอุตรดิตถ์สร้างสำเร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช2515รวมกำลังการผลิตแมน5 0 0เมกะวัตต์ลำดับที่2เคร,รื่อนสีนคริน มีสถานที่ตั้งอยู่สายแม่น้ำแขลงใหญ่บริเวณบ้านเจ้าเนินตำบลทางกระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบ,บรุรีสร้างสำเร็จสมบูรณ์เมื่อปีพุทธศักราช2563และเปิดน้ำใ้ยังเป็นทางการเมื่อวันที่1 5มีนาปีพุทธศักรา2564ร่วมกำลังการผลิตแมน7 2 0าเมกะวัตต์ลำดับที่1เคลื่อนภูมิพล มีสถานที่ตั้งอยูล่ลำแม่น้ำปิ่งที่บริเวณเขาแก้วอำเภอสามเงาจังหวัดตากสร้างสำเร็จสมบูรณ์และเปิดนำไซยังเป็นทางการเมื่อวันที่17พฤษภาคมปีพุทธศักราช2507ร่วมกำลังการผลิตแมน7 79.2เมกะวัตต์